น้ำใจไทยเพื่อไทย วัดนิคมประทีปหรือวัดโคกหล่อในจังหวัดตรังที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี้เป็นอีกหนึ่งวัดที่เราจะเห็นภาพพระสงฆ์และชาวบ้านร่วมกันทำอาหารในทุกๆเช้าเพื่อไปแจกจ่ายให้กับบุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วยตามโรงพยาบาลที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งที่มาของการทำอาหารแจกฟรีนี้เกิดจากพระครูอดุลคุณาธานเจ้าอาวาสวัดโคกหล่อเห็นถึงความลำบากของชาวบ้านที่ประสบกับภัยต่างๆที่ผ่านมาจึงเปิดโรงทานเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านในยามทุกข์ยากและได้ทำแบบนี้มาเป็นเวลา ห้า ปีแล้วครับ
วัตถุดิบเนี่ยเป็นของญาติโยม ส่วนผู้ที่ลงมือปรุงอาหารเนี่ยนะครับก็เป็นพระนะครับเป็นพระสงฆ์ก็คือเป็นพระในวัดนี่แหละครับ แล้วก็มีชาวบ้านมาช่วยมาหั่นผักมาหั่นเนื้อนะครับ มาแพ็คของครับ
นอกจากจะทำข้าวกล่องแจกจ่ายแล้วที่นี่ก็ยังเปิดเป็นศูนย์กลางให้ผู้ใจบุญได้นำข้าวของมาบริจาคอีกด้วยซึ่งทางวัดและชาวบ้านอาสาจะนำข้าวของที่ได้จากการบริจาคตรงนั้นจัดทำเป็นชุดๆแจกจ่ายแบ่งปันให้กับชาวบ้านในแต่ละพื้นที่ที่กำลังเดือดร้อนและก็ทุกข์ยากในช่วงนี้อีกด้วยครับ
เป็นโครงการที่ดีนะครับ ก็มันไปช่วยคนได้เยอะครับ คนที่เป็นโควิดอย่างเนี้ยครับ ก็อยากให้มีโครงการอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
พระสงฆ์เนี่ยพูดง่ายๆเลยว่าเราอยู่ได้กับญาติโยมนะครับ เรามีญาติโยมคอยดูแลอุปถากปัจจุบันนี้นะครับ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนใหม่ แต่คือพระจะอยู่เฉยไม่ได้แล้ว ก็จะต้องออกไปนะครับ ดูแลญาติโยมบ้างนะครับ ก็เรียกว่าเราพึ่งพาอาศัยกัน โยมทุกข์ใจนำข้าวมาให้สมัยก่อน ตอนนี้โยมทุกข์ใจกลับ แล้วก็ไปช่วยเหลือญาติโยมกลับครับ
เรื่องจริงผ่านจอ